ตอนนี้ช่องพี่ตะก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ แค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติม แค่กดตรงลิงก์ก็สามารถติดต่อสอบถามได้แล้วนะครับ และก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Path of Titan กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็จะมาต่อจาก part ของเจ้าเทอริซิโนซอรัส สำหรับ part นี้นะ ผมก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ เดี๋ยว เอาจริงมันคือเซิร์ฟเดิมที่ผมเล่นมันคือออราเนีย1ใช่ไหม ส่วนเซิร์ฟนี้เนี่ยผมเล่นเป็นออราเนีย3แทนนะ อันนี้ก็ อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าออราเนีย1เนี่ยผมเข้ามาเมื่อไหร่อะเข้ามาทีไรมันก็แบบเต็มตลอดอะ ผมก็เลยจำเป็นต้องมามุดเข้าออราเนีย3อะ แล้วก็ตอนนี้ skill ที่เราใส่มันก็ยังไม่เปิด ยังไม่ปลดล็อกเยอะนะครับ มันจะปลดล็อกก็ความรู้สึกนี้จะเพิ่ม armor และก็ท่ากัดเดี๋ยวใส่ท่ากัดไปหน่อย แต่เอาจริงเนี่ยผมกะจะเล่นเซิร์ฟไอออราเนีย1แบบ คือแบบทำคลิปจนจบ part อะแต่ว่ามันคงทำไม่ได้อะเซิร์ฟมันเต็ม เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือแบบ เข้าไปทีไรก็เต็มเลย เต็มทุกวันอะ ผมก็เลยแบบจำเป็นต้องมาเข้าออราเนีย3อะ ตอนนี้เราก็โตเป็นวัยรุ่น มีเสียงอะไรอะ เสียงเต่าใช่ไหมเมื่อกี้ น่าจะใช่นะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Desolate Pass นะครับ ก็คือเป็นจุดเดิม เดี๋ยว ตัวอะไรร้องวะเนี่ย ไม่ใช่เต่าแน่ๆนะ เสียงร้องดังขนาดเนี้ย เต่าไม่น่าร้องแบบนี้นะ เอาจริง แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นตัวเจ้าของเสียงนั้นเลย เสียงคล้ายๆกับเสือโคร่งเสือเขี้ยวดาบ คล้ายมาก แต่ไม่รู้ว่าใช่ไหม แต่ว่าเรามองไม่เห็นตัวนะ ถ้างั้นผมจะไม่หนีไปไหนอะผมจะฟาร์มต่อ เอาจริงๆผมกะจะทำคลิปของอามากาซอรัสอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้ในเซิร์ฟหลักผมก็ฟาร์มจะโตแล้ว และก็นะครับ ต่อไปผมจะมีการสร้างหนังขึ้นมาด้วยนะ ถ้าใครรอติดตามเนี่ยก็ ถ้าใครอยากดูอ่ะ ก็รอติดตามชมผลงานกันเลยนะครับ เป็นหนังเกี่ยวกับ เป็นหนังที่สร้างจากเกม Path of Titan นะ อันนี้คือตัวละครที่เราแสดงก็จะเป็นเพื่อน เป็นทีมงานผู้เล่นในดิสของผมนี่เองแหละ แล้วก็เราจะมาทำการแสดงถ่ายทำด้วยกัน แล้วก็มีการพูดคุยอะไรกัน คือทำเป็นหนังเลยอะ ตอนแรกผมกะจะทำเป็นสารคดี แต่ว่าคิดดูแล้วแบบเหมือนช่องอื่นๆจะทำไปเยอะละสารคดี ผมก็เลยแบบแหวกแนวหน่อยอะ ถ้าทำเป็นหนังเนี่ยช่องอื่นยังไม่เคยทำใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยแบบ จะทำดูก็มาลองทำดูเป็นครั้งแรก เป็นผลงานครั้งแรกนะ ถ้าใครแบบ อยากรอชมอ่ะก็รอติดตามผลงานกันได้นะ ตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ และก็หลังจากที่ทำเสร็จเนี่ยผมจะมีกำหนดที่จะกำหนดเวลาเล่นด้วยนะ ก็คือกำหนดฉายอะ และก็ตอนนี้ผมก็กำลังตัดต่อ และมีการแบบเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรนิดหน่อย ถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมจะแจ้งนะครับ ก็อาจจะมีตัวอย่างออกมาให้ดู ว่าเป็นหนังเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแบบไหนเกี่ยวกับตัวอะไรบ้าง อันนี้ก็รอติดตามชมผลงานกันต่อไปนะ โอเค quest ตรงนี้เสร็จละ ต่อไปก็จะเป็นกระบองเพชร ในช่องผมเนี่ยก็มีมือใหม่เข้ามาเยอะใช่ไหม อันนี้ก็ อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าทำยังไงให้เติบโต ก็ทำ quest นะครับ และที่ผมเล่นเนี่ยก็คือเซิร์ฟ mod นะ เทอริซิโนใน Official ไม่มี จะมีแค่ตัว mod และก็ในเซิร์ฟ mod เวลาใส่ skill ก็จะไม่เหมือนกัน เซิร์ฟ mod เนี่ยจะเป็นถ้าใส่ skill ต้องนอนใส่อะ จะใส่พื้นที่ไหนก็ได้นะ แต่ว่าต้องนอน และก็ถ้าเป็นเซิร์ฟ Official ต้องเข้าไปอยู่ในบ้านถ้ำเท่านั้นถึงจะใส่ได้ ส่วนเซิร์ฟหลักเนี่ยผมฟาร์มโตแทบทุกตัวแล้วนะ ผมไม่มีตัวอะไรต้องฟาร์มเลย แต่ว่าอมกาเนี่ย คือมันเป็นตัว <laughs> ที่เก่งแหละ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอยากเล่นมันเท่าไหร่ มันแบบ มันอืดอะ สำหรับผมนะ คือความคิดส่วนตัวมันอืดมากเลย ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเล่น แล้วผมไม่ค่อยชอบเล่นตัวที่มันแบบอ้วนๆหน่อย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค quest จะเสร็จละ ตรงนี้น่าจะขาดอันนึง อันนี้ไง มองยากมากเลย ถ้าแบบแสงไม่ขึ้น อ่ะ นี่ไง โอ้ ผมมองไม่เห็นจริงนะเนี่ย ถ้าแสงไม่ขึ้นเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยนะ เอาจริง โอเค quest เสร็จละ ต่อไปก็จะไปที่ทุ่งสวรรณากันต่อ ตอนนี้คนในเซิร์ฟก็เยอะนะ จำได้ว่าผมเข้ามาก็น่าจะเต็มเลย แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟจะรีละ stamina หมด และก็การเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าอย่าให้ stamina ตัวเองหมดไปขนาดนี้นะ เพราะว่าแบบบางครั้งสมมติว่าเราวิ่งไป stamina หมดต่อหน้าศัตรู แล้วศัตรูตัวนั้นเนี่ยมันดันตัวใหญ่กว่าเรา คือเราหนีไม่ได้เลยนะ ยังไงก็ตาย 100% อะ อย่างน้อยเราก็ต้องแบบเหลือไว้สักประมาณ 20% หรือไม่ก็ 30% นะ แต่ทางที่ดีเนี่ยเหลืออย่าให้ต่ำกว่าครึ่งอ่ะจะดีที่สุด ตอนนี้เซิร์ฟก็เริ่มนับเวลาละ อันนี้คือเวลาเซิร์ฟรีนะครับ การรีของเซิร์ฟ และก็ต่อไปก็ต้องรอเซิร์ฟหน้าเท่านั้น ตอนนี้ quest สวรรณาขึ้นละ ส่วนทุ่งสวรรณาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำ quest ที่ดี ก็มันจะมีหลาย quest ให้ทำ และก็พื้นที่หนึ่งก็จะเป็น เป็นแถวไอ้แกลนเพนอะ แกลนเพนจะยากหน่อยก็ quest ส่งดอกไม้เท่านั้นนะ และก็ไอ้ พื้นที่ตรง YG นะครับ ก็คือป่าละมอต้นอ่อนอะตรงนั้นก็ทำ quest ได้ดีมาก quest เยอะ โอเค เซิร์ฟรีละ อ่ะ ตัวยังไม่เด้ง อ๋อ นี่ไง เด้งละ และก็นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้เดินไปตกเขานะ แบบผมเดินไม่มองจอ แบบมัวแต่แบบหันหน้าไปทางอื่นก็ติดธุระนิดหน่อยอ่ะ ก็เลยแบบเคลื่อนไหวแบบไม่มองอ่ะ ตอนแรกผมก็อยู่ที่ทุ่งสวรรณานะ เนี่ยตรงนี้ แล้วจู่ๆไปเดินตกเขาแถวเนี้ย แถวลูกศรผมชี้อ่ะ แล้วจุดเกิดของผมก็มาเกิดตรงนี้ เป็นจุดเดิมใน part ก่อนเลยนะ และตอนที่ไอ้ตัวนั้นมันฆ่าผมก็อยู่แถวนี้ด้วย ก็คือแบบไปไหนก็ไม่น่าจะพ้นกับนาเกลือ <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรกับเกลือ แม้กระทั่งการสุ่มกาชาเนี่ยก็ยังเกลือนะเอาจริง ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะ ข้างหน้าเหมือนจะมีตัว อะไรยืนอยู่ ตัวใหญ่ด้วย สีขาว ตัวหนึ่งจระเข้ เป็นไดโนซุคัสโมเดล2 ตัวข้างหน้าน่าจะเป็นทีเล็ก เพราะว่าไดโนซุคัสตัวนี้ตัวใหญ่อะโมเดล2มันตัวใหญ่กว่าทีเล็กเยอะเลยนะ สามารถแบบโซโล่ทีเล็กได้นะครับ มันตีกันด้วย เรารอแจมดีไหม แต่เราเป็นกินพืชนะ เอาจริงก็ไม่น่าไปตี แต่ว่า เทอริซิโนซอรัสในชีวิตของจริงอ่ะ มันเป็นตัวที่หวงถิ่นมากนะครับ ก็คือถ้าตัวไหนเข้ามาในอาณาเขตของมันเนี่ย มันจะไล่ตีหมดเลย เดี๋ยวเราเดินไป ไกลๆดูหน่อยดิ เหมือนจะหยุดตีกันปะ ทีเล็กมีการร้องยอมแพ้เมื่อกี้ แต่ว่าเซิร์ฟนี้มันไม่มีกฎนะครับ ไม่มีกฎในการตีกัน อ้าว มาร้องขู่เราเฉย อ้าว ขู่เสร็จแล้วนอน อ้าว อย่างนี้ก็เอาดิ ขู่เสร็จแล้วนอน เฮ้ย ทำไมเราวิ่งช้าจัง มันลุกได้แล้ว นี่ไง ตบไอ้เคไปดิ อ้าว เดี๋ยว ไดโนสุคัสนึกว่าแดง แต่ไม่แดงนะครับ เอา กัดกันไปดิ นี่ไง อุ๊ย กัดแรงมาก ไม่เป็นไร เราเล็งทีเล็กแม่งเลย นี่ไง ไปไหน เมื่อกี้ร้องขู่ใช่ไหม ตาย ถอยยาวเลย แต่ว่ามันมีตัวไล่เราอะ ไอ้คาโปมันไล่เราได้อะ เอ้ยฟาดหางเหมือนจะไม่กระเด็นมาก โอ้แย่ละ น่าจะไม่ไหวนะ เลือดเราเหลือน้อยมากเลยเพราะว่าไปรับ damage ไอ้ไดโนสุคัสเยอะ เฮ้ยหันสู้เลย มา ตบไปตบไปโอ้โหเรียบร้อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะเราก็เก็บทีเล็กได้ละ และก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร่องน้ำงูนะครับ ผมก็ยังไม่โตสักทีนะเพราะว่าแบบเมื่อกี้ห้าวหาญไปหน่อย ตอนนี้ค่าเติบโตของผมก็จะอยู่ที่ sub adult แล้วก็ผมลืมใส่นะครับอันนี้ตอนเป็น sub adult เนี่ยมันใส่ท่าตบแบบได้ทุกท่าแล้วอันนี้คือท่าตบ stack อันนี้จะเป็นท่าง้าง charge damage อันนี้จะเป็น charge bleed นะครับติด bleed แล้วก็อันนี้จะเป็นท่า block damage เป็นท่าแบบเดียวกับอีกัวโนดอนใน Official อะ และผมก็ใส่ท่าตบ stack ไปนะครับตอนนี้ และผมก็ได้เอาท่ากัดออก เดี๋ยวผมจะตบ stack ให้ดูอะ มันเป็น tier 5 tier 5ที่มีท่าตบ stack ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะ ตบ stack 5ได้ก็คือ damage จะหนักเลยนะเทอริซิโนเหมือนกับเจ้าจิกันโนนะครับจิกันโนโมเดล2อะ เดินตบเนี่ยเดินตบสมมติว่าเราเดินตามตัวตัวอื่นเราเดินตบแบบ stack ไปรัวๆแหละยังไงก็ตายอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าข้างหน้าเราจะมีตัวไหมแต่ว่าผมคิดว่าผมจะโต part นี้ให้ได้ หรือไม่ก็อาจจะไม่โตก็ต้องจบ part แต่ว่าผมจะทำอีก part ครับก็ จะทำเป็น3 part ในสำหรับคลิปของเจ้าเทอริซิโนซอรัส ก็สำหรับใครถ้าอยากดูแบบเจ้าเทอริเนี่ยก็ดูแบบจุใจไปเลยนะ เพราะผมเคยทำคลิปมันมาก็น่าจะ3 part นะแต่ว่ามันนานละ นานมากเลย แบบสมัยผมยังทำคลิปแรกๆเลยมั้ง1 ปีที่แล้วอะ ช่วงนั้นผู้ติดตามถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ ประมาณ400หรือไม่ก็300ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือไม่ก็หลักร้อยเลยก็ได้แบบหลักเริ่มต้นอะ การทำ YouTube นะครับ ถ้าใครสงสัยนะแบบ ผมใช้เวลาในการทำ YouTube ตอนนี้ก็เข้าปีที่2เอ้ยเข้าปีที่3นะครับ แบบทำแบบจริงจังอะ ปีแรกผมทำเล่นๆ ทำเล่นๆตอนนั้นก็คือแบบ ทำแบบไม่คิดอะไรอะ มันก็แบบจู่ๆมันก็เริ่มมีผู้ติดตามคนดูมากแบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงที่สุดก็คนดูก็ถึง100คนเอ้ยคนผู้ติดตามถึง100คนตอนนั้นคือกำลังใจผมมันเริ่มแบบล้นหลาขึ้นมาเลย โอเคครับสำหรับ part ของเจ้าเทอริ part 2ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้างั้นถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ